แบบเป็นก้อนออกมาแยกออกมาเลยครับ เป็น Honda E-Clutch นี่ ไม่ต้องกำคลัตช์นะครับอัน
ไม่ต้องกำคลัตช์นะใส่เกียร์หนึ่งเหยียบลงไปเลย
นี้ผมไม่กำคลัตช์นะดูนะ ใส่เกียร์หนึ่ง
นี่คือเกียร์หนึ่ง
สะดวกสบายมากเห็นไหมเข้าเกียร์หนึ่งอยู่เราไม่ต้องกำคลัตช์ เวลาเตะเข้าเกียร์อะไรครับ มันไม่ได้นุ่มเหมือนตัวนี้
จับคลัตช์ดูก่อน ตอนนี้รถมีคลัตช์ปกติลองกำคลัตช์ดูครับ
โอเคครับ
อันนี้คือรถมีคลัตช์ปกตินะครับ แล้วทีนี้เดี๋ยวรบกวนเตะคลัตช์ตั้งให้ด้วย
เตะขึ้นนะ
เตะเอาขึ้นเอาขึ้น ทีนี้ครับลองบิด on switch ปึ๊บนะครับ ตอนนี้ครับคลัตช์จะหายไปแล้ว ลองจับคลัตช์ดูใหม่ครับ
ครับ อ้าว
รถคลัตช์จะหายไป 80% ครับ มันจะเหลือ
ครับ
20% สุดท้ายอยู่ตรงนี้ ลองจับดูครับ มันเหลือ 20% สุดท้ายตรงนี้ นะครับ
อ๋อ
นั่นหมายความว่าตอนนี้ครับ ระบบคลัตช์ไฟฟ้าทำงานไปเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย หลังจากนี้ไปเนี่ยไม่ต้องยุ่งกับเขาเลย
ไม่ต้องกำคลัตช์เลย
ไม่ต้องกำคลัตช์เลย ห้ามเอานิ้วออกมาเกาะมันเด็ดขาด
เหมือนเวฟเลย
มันจะกลายเป็นเวฟคันนึงแล้วนะครับ ทีนี้ครับ เดี๋ยวรบกวนสตาร์ทเครื่องให้หน่อยครับ
โอเคครับ อันนี้เรียบร้อย
ใช่สตาร์ทเลย ใช่ ทีนี้ครับ ทีนี้เวลาที่จะขับขี่รถคลัตช์ปกติเราต้องกำคลัตช์ถูกไหม
ใช่ครับ
แต่ได้เนี่ยไม่ต้องแล้วนะครับ เดี๋ยวลองใส่เกียร์หนึ่งให้หน่อยครับ
ไม่ต้องกำคลัตช์นะครับอันนี้ผมไม่กำคลัตช์นะดูนะ
ไม่ต้องกำคลัตช์นะ ใส่เกียร์หนึ่งเหยียบลงไปเลย
ใส่เกียร์หนึ่ง
นี่คือเกียร์หนึ่งนะครับรถจะไม่วิ่งถ้าเราไม่เปิดคันเร่ง
ครับ
นะครับ ทีนี้เดี๋ยวลองเปิดคันเร่งให้ผมนิดนึงนิดเดียว รถมันจะวิ่งไปข้างหน้าหน่อยนะครับ
นี่เดียว
อารมณ์ก็ใครถ้ามองให้เห็นภาพมันเหมือนเวฟเลยนะครับทีนี้เดี๋ยวลองใส่เกียร์สองให้หน่อย
ใช่ครับ เตะขึ้นเลยนะพี่
เตะขึ้นเลยครับ
ชึบ
สามให้หน่อยครับ
สาม อ้าว
สามครับสี่ห้าให้หน่อยครับหกให้หน่อยครับ
สี่ ห้าหก อ้าว
หกให้หน่อยครับ ก็ขยับรถหน่อย
ไม่ขึ้น ชึบชึบชึบ
นั่นหมายความว่างี้ครับถ้าความเร็วรถกับเกียร์ไม่สัมพันธ์กัน เขาจะบอกให้เราลดเกียร์ลงที่หน้าจอนะครับ
เขาจะบอกให้เราลดอ๋อ
แต่ในขณะเดียวกันครับ ตอนนี้เราสามารถที่จะจอดไฟแดงนะครับ สมมติข้างหน้าเป็นไฟแดงเนี่ย เราจอดไฟแดงเกียร์ไหนก็ได้
ครับ
แล้วค่อยทำการหาเกียร์ว่าง หาเกียร์ว่างให้หน่อยครับ
ตบลงเลยนะพี่ ชึบ
ใช่ หาเกียร์ว่างให้หน่อย
นี่
ใช่ครับ นั่นหมายความว่าระบบคลัตช์ไฟฟ้าเนี่ยเหนือกว่า Quick Shifter ตรงที่ว่ารอบเครื่องยนต์คุณจะใช้รอบไหนก็ได้ สามารถใช้ shifter ได้เลย
ครับ
นะครับ ทุกเกียร์ ทุกรอบ ทุกคันเร่งนะครับ นั่นหมายความว่าตอนนี้เรามีหน้าที่คือประคองแฮนด์และคันเร่งและเบรกให้ดี ส่วนเรื่องคลัตช์เนี่ยนะครับไม่ต้องกังวลกับเขาเลย ไม่มีคำว่าดับนะครับ
ครับ
แต่ว่าเราก็ต้องที่จะ balance ความเร็วกับเกียร์ให้สัมพันธ์กันด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้หลังจากนี้ไปเนี่ยไม่ต้องไปยุ่งกับเขาเลย
ครับ
นะครับ คิดซะว่ามันเป็น Honda Wave คันหนึ่งเครื่อง 650 นะครับ เกียร์หนึ่งเหยียบลง2ถึง6งัดขึ้นเหมือนรถปกติเลยนะครับเหมือนรถที่มี Quick Shifter ปกติเลยนั่นหมายความว่าในการเดินคันเร่งครับ ในการเปลี่ยนเกียร์ปกติเราจะต้องยกคันเร่งก่อนใช่ไหมครับ แต่อันนี้คือไม่ต้องแล้ว เราสามารถที่จะค้างคันเร่งแล้วก็ turn เกียร์ต่อได้เลย ค้างคันเร่งไว้ 2 3 4 5 6 ได้เลย
สี่ quick shifter ดีๆ นี่เอง
เหมือน Quick Shifter ดีๆนี่เองแต่เนียนกว่า เพราะฉะนั้นหลังจากนี้ครับไม่ต้องใช้คลัตช์
ครับ โอเคครับไป
ลองดูครับ
ทีนี้ผมไม่กำคลัตช์นะครับ เขาจะเหยียบไปเลย โอเค อันนี้จะเป็น 650 E-Clutch นะครับ เดี๋ยวเราจะไปลองกัน ก็คือเป็นระบบใหม่ของทาง Honda ครับ เราไม่ต้องไปกำคลัตช์หรือว่า ยุ่งกับคลัตช์ใดๆเลย เป็น feeling ที่แบบว่าเหมือนเวฟดีๆอ่ะ แล้วก็เวลา เหมือนอย่างที่พี่เขาอธิบายไปเมื่อกี้นะครับระบบของเขาเนี่ย เวลาจอดติดไฟแดงหรือว่าแบบรอเลี้ยวรถหรืออะไรอย่างเงี้ยเราไม่ต้องไปกำคลัตช์เลยครับ ก็คือแบบนี่ เห็นไหมผมออกจากนี่เนี่ยผมตบเป็นเกียร์หนึ่งเนี่ยผมไม่ได้ยุ่งกับคลัตช์เลยนะครับ ก็คือแบบเหมือนเวฟดีๆนี่เองอะครับ ชึบนี่ โอเค เดี๋ยวเราไปลองเส้นถนนใหญ่กัน แล้วเดี๋ยวผมขอขี่ออกแล้วเดี๋ยว ผมจะค่อยๆขับไปแล้วก็อธิบายทุกคนฟังนะครับว่าระบบ e-Clutch เป็นยังไงโอเคครับ เนี่ยครับ ไม่ต้องกำคลัตช์เลย ชึบ โอเค สบายนะ ผมว่ามันเป็นระบบที่แบบเทคโนโลยีใหม่ แล้วก็ทำให้เราสะดวกสบายในการขับขี่ครับ เนี่ยเราไม่ต้องไปยุ่งกับคลัตช์เลย ส่วน หน้าจอก็ไม่ได้มี อะไรมากนะครับ ก็จะเป็นพวกปรับ ความเข้มเขาเรียกความนิ่มความ smooth ของ e-Clutch ได้นะครับ โอ้โห มันคือ Quick Shifter ดีๆ นี่เองอะครับ เนี่ย จอดไฟแดง เห็นไหม สะดวกสบายมากเห็นไหม เข้าเกียร์หนึ่งอยู่เราไม่ต้องกำคลัตช์ สบายไหมล่ะ <laughs> ก็ไอตัวใหม่จะมีตัว traction ด้วยครับ traction แล้วก็ เป็นจอ Feeling มันเหมือน quick shift ก็จริงอะครับ แต่ว่า เวลาตบเวลาอะไรเงี้ย คือถ้าให้ผมเปรียบเทียบอย่างคลิปก่อนนะครับ คลิปก่อนที่เป็น quick shifter ของไอ้ BM อะครับ ที่เป็นตัวของ XR ครับ นั่นคือ quick shifter ที่ผมรู้สึกว่าเตะเวลาเตะเข้าเกียร์อะไรครับ มันไม่ได้นุ่มเหมือนตัวนี้ ตัวนี้มันเป็นเหมือนระบบแบบเกียร์ไฟฟ้าแล้วเราสามารถตบขึ้นลงได้เหมือน quick shift มันเลยทำให้ เวลาที่เราตบอะครับ มันรู้สึก smooth กว่า quick shift จริง ๆอะ ประมาณนั้นนะครับไอ ส่วนเรื่อง การขับขี่หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ มันทำให้เรารู้สึกว่า มี quick shift ก็จริงอะครับ แต่ว่ามันเหมือนกับได้ตัวที่แบบแถมมาก็คือแบบ ระบบ ที่ช่วยเรื่องของ e-clutch ตอนเวลาติดไฟแดงหรือว่าเวลาอะไรอย่างเงี้ย มันแบบ เราไม่ต้องกำคลัตช์อะ มันเลยทำให้เราสบายนะ ปะ โอ้โห แรงกว่าที่ผมคิดว่ะ มันสนุกอ่ะ มันแบบมันสนุกนะครับ สนุกแบบบอก <laughs> ไม่ถูกจริงๆระบบ E-Clutch เขาแบบทำงานรวดเร็วมากเลย ดูดิ เนี่ย มัน feeling มันคล้ายๆกับตัว quickshift ไฟฟ้าของตัว BM อะครับ BM S1000 ที่ผมเคยลอง ตัวนั้นจะ feeling คล้ายกันเป๊ะเลย ก็คือแบบ แค่เตะงัดขึ้นนิดเดียวครับไม่ต้องมันไม่ได้แบบว่าต้องมาฝืนหรือว่าอะไรเหมือน quick shifter ตัวธรรมดาครับ มันคือไฟฟ้าระบบไฟฟ้าทั้งหมดนั่นคือข้อดีของระบบไฟฟ้านะครับ quick shifter มันทำงานได้ smooth แตะนิดเดียวก็ขึ้นแล้วครับ โอเค นี่คือโดยประมาณของเจ้า E-Clutch นะครับ นี่ก็คือรูปร่างของเขาเห็นไหม ตัวหน้าเขาจะแหลมกว่าตัวเก่านะ เห็นไหมเป็นช่องลม ส่วนยางน่าจะเบอร์เดิมนะครับ ที่ต่างบอกไปที่สังเกตได้จากตัวธรรมดาก็คือระบบ E-Clutch ที่ออกมาเป็นรูปแบบนี้เลยนะครับ คือฝั่งนี้เขาจะเป็นฝั่งคลัชแต่ว่าตัวนี้เขาจะเป็นแบบเป็นก้อนออกมาแยกออกมาเลยครับ เป็น Honda E-Clutch นี่ ขึ้นแบบนี้เลย ส่วนท้ายจากโฉมเก่าที่เขาบอกว่าท้ายมันสั้นนี่เขาปรับโฉมใหม่เลยนะครับ เป็นท้ายแบบยาวแบบนี้เลย แล้วก็เป็นไฟของ NX ส่วน เรื่องระบบต่างๆ ผมก็คงไม่อธิบายมากแล้วเนาะคล้ายๆ จอก็ตัวเดียวกับ NX นะครับ มี traction มีอะไรอย่างนี้ ส่วนเรื่อง ของที่จะมีหลักๆเลยก็จะเป็นE-Clutch นั่นแหละครับ ประมาณนี้ รูปลักษณ์ก็สวยดี ผมชอบนะ